ผู้สาวจากลาวครับ <laughs> สวัสดีสวัสดีสาวแตงอ่อน
สบายดีไอ ล่าสุดแบบไทยไทยกันแล้วหนึ่ง
งามนะเจ้า
เออขอบใจค่ะเออเด้อ
บ๊ายบาย
อันอายเพิ่นซื้อหยังวะลืมทุกคน จะซื้ออหย่างเนาะ สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกับสู่ช่องแตงอ่อนสาวลาวจ้า ทุกคนให้ทายมามื้อนี้อยู่ไส นี่เห็นด้านหลังก็คือสิฮู้แล้วเนาะว่าอยู่ไสมื้อนี้อยู่เยาวราชจ้า มาฝนมาตกแล้วเด้อมื้อนี้ มาฝนมาตกแล้วมาตอนนั้นเนาะฝนตก มาตอนนี้ฝนไม่ตกแล้วนะ ได้แล้ว ตอนนี้เป็นเวลาประมาณหกโมงทุกคน เอ่อซึ่งตอนตอนนี้ประมาณหกโมงถ่ายวันอาทิตย์เนาะ ก็คนถือว่าหลายอยู่นะทุกคนถือว่าหลายอยู่วันนี้ก็ไปซิมอันนี้มา ปลาหมึกเจ้าดังอยู่ในในเยาวราชเนาะ ไปเดี๋ยวหนูจะพาไปเบิ่งแต่ว่าหนูไม่ได้ถ่ายตรงหน้าไอ้นี่นะหนูไม่ได้ถ่ายตรงหน้าปากซอยนะ แต่ว่าหนูถ่ายตรงแบบหนูเดินมาสุดละ เดินมาสุดซอยตรงนี้ ก็เลยถ่ายให้เบิ่งเนาะแต่ว่าไม่ได้ถ่ายจากอันนา เอ็ม อาร์ ที มานะ เดี๋ยวหนูจะพาไปให้เบิ่งไปทุกคนไปเดี๋ยวย่างไปให้เบิ่งโอ้ยเห็นแบบมีด้านหลังนี่คือบ่แม่นอัน คือบ่ได้อยู่ประเทศไทยเลยเด้เนาะ คือแบบอยู่ประเทศจีนเลย แต่เห็นอันอะไรนะเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คืออิหยังนะไชน่าทาวน์แม่นบ่อันนี้หนูก็บ่ค่อยรู้ปานใดเนาะ โอ้ยซึ่งอาหารก็คือเยอะมากเดี๋ยวหนูจะให้เบิ่งเด้อบรรยากาศ นี่ทุกคนบรรยากาศอันนี้เนาะคือแบบขนาดตอนหกโมงนะคนก็คือยังคือก็คือหลายนะ ถ้าแบบถ้าตอนหนึ่งทุ่มไปนี่ป๊าบคือสิหลายคัก นี่ซึ่งของกินก็แบบมีหลายเองทุกคนอยากลองร้านนี้ดูดีของหวานน่ากินมาก อันนี้เป็นอิหยังนะ เออ อ๋อ นี่ทุกคนน่ากินแฮงอันนี้เขาบ่ฮู้ว่าเขาเจ้าเรียกอิหยังน้ำแข็งใสอ๋อ นี่อันนี้ก็เป็นแบบ อะไรนะข้าวเหนียวมะม่วงเนาะซึ่งแบบฝรั่งแบบเออมักแฮงแต่อันนี้บ่แน่ใจว่าคืออิหยัง บ่เคยกินคือกันรู้สึกแปลกๆเนาะ คล้ายๆแบบ จุ้ยอะไรนี้ จุ้ยก๊วยยายอ่ะไม่รู้อ่านบ่ออก โอ้ยนี่ทุกคนแบบฝรั่งหลายแฮงแต่มื้อนี้แบบอ่าผ้าไอ้แบบอะไรนะมันน่ะบ่นิ่งปานใดเด้อทุกคนบ่ได้ใส่ไม้กันสั่นลืม ลืมเอามามื้อนี้หลังเลิกงานก็คือแบบ มาเลยเนาะ อันนี้หนูบ่ค่อยรู้อุ๊ยฝรั่งอ๋อเขาเจ้าปั่นจักรยานเอาจักรยานมาจากไสนี้ อ๋อเขาอาจจะเช่าหรือเปล่า เออน่าสนุกดีเนาะ อ๋อไกด์นำเที่ยวอ๋อ อุ๊ยนี่คือถนนเยาวราชทุกคนวันนี้ก็คือมาตามรอยพี่ Lisa ได้แล้วเด้อ เจอแล้ว ได้มาแล้ว นี่อันนี้ก็แบบจะมีร้านเนาะแต่ก็หนูก็บ่ค่อยรู้เด้อว่าร้านใดดังในเยาวราชบ่ค่อยรู้ปานใด <laughs> เออ แต่ส่วนมากก็จะเห็นแบบเป็นป้ายจีนเป็นอิหยังเนาะตลาดเก่าอันนี้ทุกคนศาลเจ้าพ่อม้า อืม โอ้โฮทุเรียน ทุเรียน โอ้โฮพูเล็กนิดเดียวสี่ร้อยกว่าบาททำไมแพงจัง นี่ทุกคนอยากจะบอกว่าก๋วยจั๊บร้านนี้ตอนนั้นหนูกินเมื่อสามปีที่แล้วเนี่ยอร่อยดีนะอร่อยดี ที่จริงอะอยากรีรีวิวอาหารอยู่เดะทุกคนแต่ว่าอิ่มอะอิ่ม อิ่มอยากลองร้านนั้นร้านนี้อุ๊ยมานี่ต้องขึ้นชื่อผัดไทยเนาะ แต่บ่รู้ว่าร้านใด โอ้ปลาหมึกแบบโคตรใหญ่อะเลยทุกคนดูดิปลาหมึกอันนี้ปลาหมึกอะไรเนาะอันนี้ เจ๊เข็งเหรอ เจ๊เข็งหมึกย่าง โอ้โฮทุกคนแบบ คนจีนอะแบบว่าหลายแรงจ้ะ หลาย คนหลาย โอ้หมูกรอบแบบอื้อฮือ หมูกรอบป๊าดหนูว่าถ้าถ้าหนูถ้าหนูรอถ่ายตอนแบบดึกกว่านี้นะ หนูว่าหนูคงขยับบ่ได้อะเอออันนี้ก็จะเป็นแบบร้านคล้ายๆแบบว่าของฝากเนาะ แต่บ่แน่ใจว่าเป็นมันคืออิหยังนะแต่ส่วนมากก็คล้ายๆแบบ จีนแบบเนี้ย นี่เป็นจั่งใดทุกคนมื้อนี้แบบมาตามรอยพี่Lisa แล้ว นี่ โอ้โฮ อันนี้ก็จะเป็นแบบ ประมาณแบบอิหยังก็บ่รู้เนาะ ห้ามบีบ <gasps> จะเป็นแบบร้านขายของฝากอันนี้เนาะ อุ๊ยแต่หนูจำได้ว่าตอนนั้นมันมันจะมีแบบขนมขนมหนึ่งอะ ขนมแบบมันคล้ายๆแบบเป็นขนมแบบว่า อะไรนะ ขนมปังแล้วก็มีไส้แบบวานิลลาช็อกโกแลตอะไรเงี้ยหายไปไสบ่รู้อะหรือว่าอยู่หน้าปากซอยบ่น้อ มาตามรอยพี่Lisa ก็บ่รู้สิถ่ายหยังทุกคนแต่ก็อยากสิบอกว่านักท่องเที่ยวหลายแรง <chuckles> นักท่องเที่ยวหลายแรงแต่ก็บ่รู้สิแบบสิถ่ายอิหยังอะนะแต่ก็งามนะงาม งาม เคยมาเมื่อสามปีที่แล้ว มาในรอบสามปีที่แล้วทุกคน มาก็ ก็ยังเหมือนเดิมนะก็ยังเหมือนเดิม แต่ตอนนี้คนอาจจะยังบ่หลายแต่ก็ถือว่าหลายนะ ขนาดยังบ่หลายนะเนี่ยเพราะว่าถ้าถ้าตอนแบบสองทุ่มอิหยังเนี่ยโอ้โฮคนคงสิแบบแน่นแน่ๆเลย เพราะว่า ตอนนี้หนูอยู่เอ่อหนูมาประมาณแบบหนึ่งทุ่มเนาะ เฮ้ยยังบ่ถึงหนึ่งทุ่มเลยซ้ำหกโมงเอง อาหกโมงเองนี่ทุกคนปลาหมึกอันนี้นะที่หนูกินนี่ มันก็อร่อยดีนะ มันก็อร่อยดีทุกคน นี่มันมันมันก็อร่อยดีนะแต่ว่า หนูหนูถือไอ้เนี่ย เหมือนแบบเขาย่างแบบนานแล้วอะอืมมันก็เลย มันก็เลยแบบยัง มันก็เลยเย็นอะนะ แต่ว่ามันก็อร่อยดี อร่อย น้ำจิ้มมันก็อร่อย โอ้หนูสิเดินไปหน้าปากซอยเลยเนาะ อุ๊ย ตอนนั้นน่ะ ตอนนั้นมา มันจะมีแบบ ในที่หนูจำได้ว่าตอนนั้นน่ะ เมื่อสามปีที่แล้วที่หนูมา เอ๊ะ สามปีหรือสองปีวะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสามหรือสอง อา น่าจะสอง สองปี อะ มันจะมีแบบที่เป็นเด็กแบบมัธยมอะ ใช่ไหม ที่เขามาร้องเพลงอะ แต่วันนี้ตอนนี้บ่รู้ว่ายังมีอยู่หรือเปล่านะ บ่แน่ใจคือกัน เห็นแล้วก็แบบ แต่คนก็หลายแรงนะทุกคน ถนนแปลงนาม อา ฝั่งนี้ อ๋อ ทางนั้นก็จะเป็น เอ็ม อาร์ ที อุ๊ย ตอนนั้นเชื่อบ่ ตอนนั้นหนูมา หนูหลง หลงว่าทางไหนวะ สรุปแบบ อ้าว เอ็ม อาร์ ที ไปทางไหนวะ อะไรอย่างเงี้ย <chuckles> หลงซ้ายหลงขวาถามตะพึดตะพือตอนนั้น ถามตะพึดตะพือ อืม มาก็บ่รู้เนาะทุกคนว่าอันใดร้านดัง ในเยาวราช แต่ก็ แต่ก็เห็นคนกินหลายอยู่นะ แต่ละร้าน ก็เห็นคนกินหลายอยู่ นี่แบบว่า อัน อิหยังนะทุกคน แบบมาเยาวราชแล้วหนูคิดถึงแต่เกาเหลาทุกคน เอ๊ย ไม่ใช่เขาเรียกอะไรวะ เกา เกาลัด ไม่ใช่เกาเหลา <chuckles> เกาลัด หรือเกาลัดเนาะ นี่ทุกคน โอ้โฮ นักท่องเที่ยวก็คือแบบว่าหลายแรง นักท่องเที่ยวก็คือว่าหลายแรง ขอลองชิมได้ไหม โอ๊ย ยังร้อนๆอยู่เลย เดี๋ยวลองชิมดูนะทุกคน ถ้าอร่อยกลับมา เดี๋ยวซื้อ แต่ปกติก็เกาลัดมันก็อร่อยนะ คือแบบ คือมา มากินเกาลัดอะ เอ๊ะ ใช้มือเดียวข้างเดียวบ่ได้ละ อืม
สาวจากลาวครับ
<chuckles> สบายดีอ้าย
สวัสดีสวัสดีสาวแตงอ่อน
ล่าสุดแบบไทยไทยกันแล้วหนึ่ง
งามนะเจ้า
เออ ขอบใจค่ะ เออเด้อ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย อันอ้ายเพิ่นชื่อหยังวะ ลืมทุกคน จักชื่ออิหยังเนาะ อืม อร่อยทุกคน อร่อย เกาลัดอร่อย อ๋อ จำได้แล้วเมื่อกี้เนี่ยเจอไผ ชื่อหยังนะ บ่าวนัท อา บ่าวนัทจำได้แล้ว บ่าวนัท จะสุดแล้วนะเนี่ย อุ๊ย ทุกคน หนูหาเจอแล้ว นี่ไง ขนมปังปิ้ง นี่ ที่ตอนนั้นที่เมื่อสามปีหรือสองปีที่แล้วนี่ทุกหนูเคยกิน สามปีเปล่าวะ เออ สอง สองปีสามปีนี้แหละ สองปีที่แล้วนี้ อันนี้แหละ หาอยู่ว่ามันอยู่ไสเนาะ สรุปมันอยู่นี่เองนี่เอง โอ๊ย ทุกคนเบิ่งแหน่ แต่หนูก็บ่รู้จักเด้อ รู้จักแค่บ่กี่ร้านที่หนูเคยกินแล้วมันอร่อย <chuckles> เพราะอันอื่นก็บ่เคยกิน โอ๊ย คนหลายแรงค่ะทุกคน โอเคจ้ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้เนาะหนูก็มาตามรอยแล้วก็ อืมพอมาแล้วก็บ่ฮู้สิถ่ายอิหยังทุกคน <laughs> พอมาก็บ่ฮู้สิถ่ายอิหยังเนาะนี่ก็คือเป็นเยาวราชนั่นแหละแต่ก็เห็นแบบเขาเจ้าที่แบบเอ่อที่เป็นดารามาทำคอนเทนต์อะเฮ้ยน่าสนุกเนาะแต่ว่าหนูบ่มีเพื่อนหนูก็เลยบ่ enjoy เท่าไรอะทุกคนแบบถ้ามีมีเพื่อนมาด้วยอุ๊ยถ่ายรูปตรงนั้นตรงนี้นู่นนี่นั่นอะไรถ่ายคลิปอย่างงู้นอย่างงี้อะมันจะสนุกไงนี่แบบเออมาผู้เดียวมันก็เลยแบบ บ่ค่อยม่วนปานใดเนาะอันนี้ก็แบบ ก็สนุกดี <laughs> เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวชวนเพื่อนมาด้วย แต่ก็บ่มีเพื่อนน่ะชวนพี่ศรีแต่วันนั้นว่าสิมาแล้วกับพี่ศรีอะปวดขาก่อนก็เลยบ่ได้มาเนาะ โอเคจ้ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อๆไปของแตงหน่อยเด้อแล้วก็ฝากติดตามเพจแตงอ่อนสาวลาวด้วยแล้วก็ฝากติดตาม TikTok ก็ถ้าพิมพ์แตงอ่อนสาวลาวก็น่าจะขึ้นนะหนูแฮชแท็กไว้อยู่ ไปแล้วจ้ะทุกคนสบายดีบ๊ายบาย